น
เจ้าไปเที่ยวหม่องใดแหน่เจ้าประทับใจหม่องใดแหน่เว้าให้ฟังหน่อยดู
สิ่งที่ประทับใจในสถานที่มันก็มีหลายบ่อนเนาะแต่ว่า
ยกประเด็น
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือคน
คน
แม่น
เป็นจังไดเว้าให้ฟัง
รู้สึกว่าเขาเจ้าน่าฮักแล้วมีมื้อหนึ่งที่ว่าน้องค่ะสิข้ามทางแล้วมื้อนั้นรถหลายแฮงมันบ่มีถนนคนเดินแล้วมันบ่มีทางม้าลายหั้นนะแล้วอ้ายวินนะเลาย่างข้ามมาส่งจากที่ว่ารถไกลๆค่ะเลาก็พาย่าง
พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ดีใจนะพี่น้องที่ได้เห็นสาวลาวนะที่เพิ่นเดินทางมาจากเมืองลาวเนาะพี่น้องเพื่อมาท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่นอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสเมืองไทยเพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อคนอื่นเว้าว่าเมืองไทยจังซั่นจังซี่เพิ่นเลยอยากมาสัมผัสในมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวเตยพลก็อยากถามเพิ่นในบ้านนี้พี่น้องมีคน
ก็อยากถามคือกันเด้
เจ้าถือกล้องให้ข่อยแหน่บ่บอม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันโอ้ยไม่ผู้นี้นี่เว้ากับผู้นี้มันสิไปอยู่
นี่จะเสือ
ได้
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่เตยพล Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจที่ได้มาเห็นสาวแววดาวเนาะ ก็จุดประเด็นที่บ่าวเตยพลอยากถามมื้อนี้เด้อสาวแววดาวฟังดีเด้อก็มีหลายๆคนเนาะมนุษย์ถ้ำมนุษย์ฮู้ที่เพิ่นว่าประเทศไทยนี่บ่สวยงามบ่เจริญเนาะ เจ้านี่ ที่เข้ามาประเทศไทยเป็นครั้งแรกบ่
มากรุงเทพเทื่อที่สอง
เทื่อที่สองบ่ได้เคยมาขายแรงงาน
แต่ว่าบ่เคยมาบ่อนนี้
บ่เคยมาหม่องนี้และมีคนบางคนว่าประเทศไทยนี่บ่เจริญบ่สวยงามบ่พัฒนาในมุมมองของเจ้าเจ้าอยากเว้าจังไดความเจริญมีบ่หรือว่าบ่มีหรือว่าเขาเว้านี่มันแม่นความจริงบ่หรือว่า ภาพที่ข้างหลังเจ้านี่มันเป็น AI บ่หรือว่าอีหยังอยากให้เจ้าเว้าสู่เขาฟัง
คนที่ว่าบ่เจริญคือคนที่บ่เคยเห็นเท่านั้น
บ่เคยเห็นเท่านั้น
แม่นเพราะว่าไผที่มาก็ต้องว่ามันเจริญแน่นอนเพราะว่าขนาดต่างประเทศคนที่ว่าอยู่ยุโรปหรือว่าต่างประเทศเขาเจ้าก็ยังแบบอึ้งแล้วก็ถ่ายรูปกันเต็มอยู่บ่เชื่อก็ถ้าเบิ่งแหมแบบเวลาต่างประเทศมา
บัดนี้สาวแววดาวนี่มาเมืองไทยนี่รอบนี้นะมาเข้ามาได้จักมื้อแล้ว
เข้ามา4 เดือนละ
สิฮอดเดือนแล้วบ่
แม่น
เจ้าไปเที่ยวหม่องใดแหน่เจ้าประทับใจหม่องใดแหน่เว้าให้ฟังหน่อยดู
สิ่งที่ประทับใจในสถานที่มันก็มีหลายบ่อนเนาะแต่ว่า
ยกประเด็น
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือคน
คน
แม่น
เป็นจังไดเว้าให้ฟัง
รู้สึกว่าเขาเจ้าน่าฮักแล้วมีมื้อหนึ่งที่ว่าน้องค่ะสิข้ามทางแล้วมื้อนั้นรถหลายแฮงมันบ่มีถนนคนเดินแล้วมันบ่มีทางม้าลายหั้นนะแล้วอ้ายวินนะเลาย่างข้ามมาส่งจากที่ว่า รถไกลๆค่ะเลาก็พาย่างข้ามอันนั้นคือแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เฮาประทับใจเว้าเรื่องสถานที่เฮาก็ประทับใจอยู่แล้วแม่นบ่
หม่องใดหม่องใดที่ไฮไลท์สุดๆที่ว่าสุดยอดเห็น
บ่อนนี้เลย
หม่องนี้เลยบ่
อันนี้คือแบบรู้สึกโอ้ยมันแบบหัวใจเต้นตึกตักตึกตักเคยเห็นบ่แบบเฮาหลงฮักอีหยังหัวใจเฮาสิเต้น
โอ้พี่น้องฟังเอาตินี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาสวนเบญจกิติ
แม่น
ย่านนี้ก็เป็นย่านอโศกเนาะน้องเนาะ
โดย
บัดนี้เจ้ามาเมืองไทยนี่จะไปหม่องใดแน่จากสิถามเจ้า
ไอคอนสยาม
โอ้ไอคอนสยามก็ถือว่าเป็นจุดเด็ด
แม่นอันนั้นก็มักแฮง
ก็คือว่านักท่องเที่ยวนี่ล้นเรือเลยเนาะ
แม่นแล้วก็บ่อนที่ว่าเฮาเห็นเป็นไฮไลท์ก็คือวัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
แม่นก็คือไผที่ว่าบ่ทันไปตอนกลางคืนก็อยากให้ไปเห็นเนาะงามแฮงแต่ว่าตอนกลางเว็นเฮาก็ยังบ่ทันได้เข้าไปสัมผัสคือกันเขาว่างาม ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ໄປ.
ຖ້າເປັນຕອນກາງເວັນ ອ້າຍຢາກແນະນຳເດ້ ນັກທ່ອງທ່ຽວຊາວຈີນ ຫຼື ຊາວໄຕ້ຫວັນຈະເຍອະມາກ ເຕັມເລີຍນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ນັກທ່ອງທ່ຽວຈະເຕັມວັດພະແກ້ວຕະຫຼອດນະ. ຢາກໃຫ້ແວວດາວໄປສຳຜັດ ແລະ ພິສູດ ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ແວວດາວນີ້ເປັນສື່ກະບອກສຽງໄປບອກຄົນທີ່ຢູ່ໃນຮູໃນຖ້ຳທີ່ວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກຫັ້ນນະ. ຢາກໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເຮັດຄລິບ ແລ້ວກໍສົ່ງຄລິບພວກນີ້ໃຫ້ຄົນພວກນັ້ນໄດ້ເຫັນວ່ານີ້ຄືເມືອງໄທນະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າແຮງງານລາວຄືຫຼາຍໆຄົນຫຼາຍໆຊ່ອງນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍສື່ສານຢາກໃຫ້ຄົນເຫຼົ່ານີ້ໄດ້ເຫັນນະ. ບາງທີກໍເຮັດຄລິບອອກມາ ເຂົາກໍວ່າເຮົານີ້ຕົວະ ວ່າເປັນພາບ AI ວ່າປະເທດໄທນີ້ບໍ່ຈະເລີນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ບ້າງແຫຼະ. ບາງຄົນກໍວ່າປະເທດໄທບໍ່ມີລົດໄຟທາງດ່ວນ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ. ຢາກໃຫ້ສາວແວວດາວນີ້ໄດ້ມາເມືອງໄທແທ້ໆເນາະ. ມີບໍ່ລົດໄຟປະເທດໄທ?
ມີເບິດທຸກຢ່າງ ແລ້ວກໍຄືເຮົາເລີ່ມຕົ້ນຈາກນີ້ເລີຍ. ໜຶ່ງມາບ້ານເຮົາມັນບໍ່ເຄີຍມີແບບນີ້.
ໂອ້
ເຮົາມາເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ນີ້ເລີຍວ່າ ຂຶ້ນລົດໄຟຈັ່ງໃດ ໄປ MRT ແບບໃດ ໂອ້ ວິທີເຮັດຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ຄືບ້ານເຮົາເດ້.
ໂອ້
ແມ່ນບໍ່? ແນວນັ້ນ ຈະວ່າບ້ານເຮົາມັນມີຊະ? ບໍ່ມີ.
ກະສຳລັບສ່ວນຕົວອ້າຍເອງ ອ້າຍກໍເປັນຄົນລາວ ແຕ່ຄຳວ່າເຄີຍຂີ່ລົດໄຟປະເທດລາວ ອ້າຍກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເດ້. ອ້າຍເຄີຍຂີ່ແຕ່ລົດອີແຕັກ.
ນ້ອງຄິດອອກແລ້ວວ່າຢູ່ໃນເມືອງມີ ຢູ່ສະຫວັນບໍ່ ຫຼືວຽງຈັນ?
ວຽງຈັນ.
ທີ່ວ່າລົດໄຟໄທ ລົດໄຟຈີນໄປ
ໜ້າຈະມີວຽງຈັນ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ບາງ
ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍໄປສຳຜັດ.
ແມ່ນ.
ຖ້າບ້ານເຮົາ ເສັ້ນບ້ານເຮົາຍັງບໍ່ມີເນາະ.
ອັນນີ້ກໍຄືເຮົາມາເລີ່ມຕົ້ນແບບ
ການຮຽນຮູ້ເນາະ.
ເລີຍ. ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍ
ຮຽນຮູ້ຢູ່ນີ້
ລົດໄຟໃຕ້ດິນເຄີຍນັ່ງຍັງ?
ລົດໄຟໃຕ້ດິນກໍມານັ່ງຢູ່ນີ້.
ນັ່ງຢູ່ນີ້. ລົດໄຟຟ້າ BTS ກໍນັ່ງແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍລົດໄຟມັນມີຫຼາຍເດ້ ມັນມີ 13 14 ສາຍພຸ້ນເດ້.
ກໍຄືມັນມີຫຼາຍສາຍແຮງ ສີຂຽວ ສີເຫຼືອງ ອີ່ສັງກໍມີ
ແລະ ດີເຊວລາງນີ້ນັ່ງຍັງ?
ດີເຊວລາງ ໂອ້ ສຸດໂຫດ.
ນັ່ງແລ້ວໄປອຸບົນຫັ້ນ.
ໂອ້ ນັ່ງໄປອຸບົນມື້ນັ້ນບໍ່?
ໂຫດແຮງ ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍນັ່ງເລີຍ ມາເມືອງໄທຫຼາຍປີເຕີບ.
ຕ້ອງລອງໄດ໋ອ້າຍ.
ເປັນໃດນັ່ງຄັ້ງແລກປະທັບໃຈ?
ໂຫດມັນຮາເຊີໄພຣສ໌.
ໂອ້ ມີທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ.
ມີທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຄົບລົດເລີຍ. ໃຜທີ່ວ່າຢາກໄດ້ຟີລແບບນັ້ນກໍໄປ ຈັດໄປ.
ຄືເຈົ້າສຳຜັດມາແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ປະທັບໃຈ ໂຫດແຮງ. ໃນລົດໄຟນີ້ປະທັບໃຈແບບໃດ? ແຕ່ລະລົດ ແຕ່ລະຄັນ ແຕ່ລະຂະບວນນີ້ ມັນຊິແຕກຕ່າງກັນແບບໃດ?
<laughs> ແຕ່ລະຄັນບໍ່ ຖ້າວ່າເປັນລົດໄຟທີ່ວ່າເຮົາໄປ
ມານຳໄດ້ຕົ້ນນະ ຄົນຄືນະ
ກໍຄືເປັນດີເຊວ ລົດໄຟເຂົາເອີ້ນລົດໄຟດີເຊວບໍ່? ແມ່ນບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ ລົດໄຟດີເຊວລາງ.
ໂຕນັ້ນມັນກໍຊິໄດ້ຟີລແບບທຳມະຊາດ. ໃຜທີ່ວ່າຢາກເປັນແບັກແພັກເກີແດ່ເນາະ ຈັ່ງແນະນຳ. ຖ້າໃຜທີ່ຮ່າງກາຍບໍ່ພຽບພ້ອມ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ແນະນຳນັ່ງໂຕນັ້ນ ເພາະວ່າມັນຈະເມື່ອຍເດ້.
ດຽວໆ ອ້າຍຢາກຖາມຄຳໜຶ່ງ ເຈົ້າໄປຕ່າງຈັງຫວັດນີ້ ເຈົ້າເຫັນຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດນີ້ ຄືຖະໜົນໃນເມືອງກຸງເທບບໍ່? ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍບໍ່ ຫຼືວ່າແບບໃດ?
ຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດສຳລັບປະເທດໄທກໍບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັນຫຼາຍ.
ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຖະໜົນສະອາດສະອ້ານຄືກັນເລີຍ?
ສະອາດຄືກັນ ສຳລັບຕ່າງຈັງຫວັດ ຂະໜາດວ່າອຸບົນນະ ໄປເບິ່ງແມ ກໍຍັງງາມ. ຖະໜົນເຂົາເຈົ້າດີແຮງ.
ໂອ້ ນີ້ຄືແບບຄວາມເປັນຈິງທີ່ເຈົ້າໄປສຳຜັດມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຢາກເວົ້າໃຫ້ມະນຸດຖ້ຳທັງຫຼາຍເນາະ ທີ່ວ່າປະເທດໄທນະ ບໍ່ມີຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາກໍຢາກນີ້ແຫຼະ ຄືສາວລາວມາພິສູດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍຄືເພິ່ນວ່າອະລັງການແຮງ ຈະເລີນແຮງນະພີ່ນ້ອງນະ. ແລ້ວກໍຢາກຖາມເຈົ້ານະ ເຈົ້າປະທັບໃຈຫຍັງເຈົ້າເຂົ້າມາເມືອງໄທ?
ໂອ້ ມັນຫຼາຍຢ່າງເດ້ອ້າຍ ກະຄົນ ສະຖານທີ່ ແລ້ວກະຄືຢູ່ບ່ອນນີ້ກໍເປັນແບບສະຖານທີ່ຢູ່ໃນໃຈກາງເມືອງຫັ້ນນະ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈຟີລບໍ່?
ໃນກາງເມືອງກໍຍັງມີຕົ້ນໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຊິແຕກຕ່າງກັບບ້ານເຮົາເດ້.
ມັນບໍ່ຮູ້ຊິອະທິບາຍວ່າຍົກຕົວຢ່າງອີ່ຫຍັງນະ.
ເນາະ ຊິປຽບທຽບຈັ່ງໃດກໍມັນບໍ່ຄືກັນນະ.
ມັນຕ້ອງມາສຳຜັດດ້ວຍຕົວເອງ ຖ້າວ່າໃຜທີ່ວ່າຢາກຮູ້ວ່າເປັນແນວໃດ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດຊິອະທິບາຍ ຫຼືວ່າເວົ້າຄວາມປະທັບໃຈຂອງເຮົາແບບສູ່
ມັນເກີນຄຳຊິບັນຍາຍວ່າຊັ້ນເຖາະເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນຄວາມຈະເລີນນີ້ ມັນກໍຄືຈະເລີນອີ່ຫຼີ ເຮົາເຫັນແລ້ວແບບວ່າຕື່ນເຕັ້ນ ຫຼືວ່າຕື່ນຕັນທີ່ແບບບາງຄົນ ສາວລາວບາງຄົນຈົນວ່າເໝືອນລາວຫຼຸດເຂົ້າພາບ AI ວ່າຊັ້ນ.
ໃຊ່.
ສາວລາວບາງຄົນທີ່ມາທ່ຽວເມືອງໄທນະ ອີ່ຫຼີເດ້.
ອັນຕອນທີ່ແບບຄ້າຍໆຄື AI ກໍຄືຢູ່ມຸມນັ້ນເດີ.
ບໍ່?
ແມ່ນ ຖ້າເຈົ້າໄປມຸມນັ້ນແບບຄື AI ເລີຍ. ອ້າຍຍ່າງຮອດບໍ່?
ໄປ ເຄີຍໄປແຫຼະ. ຕົງນັ້ນຈະເປັນລານຈອດຮໍ ຈະມອງມາມຸມນີ້ຈະແບບສວຍມາກ.
ແມ່ນ ແນມມາແບບນີ້ກໍຄືແບບຄື AI ເລີຍ.
ຄືຍ່ານນີ້ຈະເປັນຍ່ານແບບວ່າພ້ອມພົງ ຍ່ານອະໂສກນີ້ຈະເປັນຍ່ານທີ່ຈະເລີນມາກໆ ແລ້ວກໍເປັນທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼາຍທີ່ສຸດ ອະໂສກນານານະ ຄືຕ່າງຊາດຈະມາທ່ຽວກາງຄືນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຂອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຢາກໃຫ້ສາວແວວດາວຝາກຫຍັງແດ່ ເວົ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຮົານີ້ນະ ປະທັບໃຈຫຍັງກໍໃຫ້ເວົ້າສູ່ຟັງແດ່.
ກໍຝາກຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກມາກໍເຂົ້າມາໄດ້ເລີຍ ມາງ່າຍເນາະ ສະດວກສະບາຍ ແລະກະການເດີນທາງກໍສະດວກແຮງ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່າຊິບໍ່ມີລົດມີລາງ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່າເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ໃຈດີກັບເຮົາ ຖາມໄປ ໄປໃສບໍ່ຮູ້ກໍຖາມ ເພາະວ່າຄືນ້ອງບໍ່ໄດ້ຮູ້ ຄືຂຶ້ນ BTS ແນວໃດກະທຳອິດກໍບໍ່ຮູ້ກໍຖາມ ຊິໄປໃສດຽວນີ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ຖາມເອົາ.
ຖາມເອົາເນາະ. ແມ່ນ ແຕ່ຄົນໄທໃຈດີຕອບໃຫ້.
ຄົນໄທໃຈດີ
ບໍ່ຫຼິ້ນໂຕເນາະ ກໍຊິເວົ້າແຫຼະ ບໍ່ຂຶງກ້າມດາກ ຄືບາງປະເທດ ບາງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ຄຳຖາມສຸດທ້າຍ ອ້າຍຢາກຖາມແຫຼະ ກ່ອນຊິລາພີ່ລານ້ອງນະ.
ໂດຍ.
ເຂົາວ່າປະເທດໄທບໍ່ມີທາງດ່ວນ ຢາກໃຫ້ແວວດາວຕອບແດ່ ໃນຖານະທີ່ເຈົ້າເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວມາສຳຜັດ.
ມັນຫຼາຍຊັ້ນແຮງ ຊິຕອບຈັ່ງໃດ ທາງດ່ວນມັນມີຫຼາຍຊັ້ນແຮງ
ມີຫຼາຍຊັ້ນແມ່ນບໍ່? ສາມສີ່ຊັ້ນຊ້ອນໆກັນເລີຍ.
ແມ່ນ ຊ້ອນໆກັນເລີຍ.
ຄືຖະໜົນບ້ານເຂົານີ້ຊ້ອນສີ່ຊ້ອນຫ້າຂຶ້ນໄປເລີຍ. ແມ່ນ ຄືເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືຄວາມເປັນຈິງແມ່ນບໍ່? ຢືນຢັນເດ້.
ຢືນຢັນ ກໍຄື
ຢືນຢັນ ນອນຢັນຄວາມເປັນຈິງເລີຍ.
ລອຍນ້ຳຢັນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ.
ອ້າວ ເຮຍ.
ນ້ອງແວວດາວ ຈົບງາມໆແບບນີ້ນະ.
ຮະ?
ເປັນຄົນແຂວງໃດນະ?
ແຂວງໃດ? ໂອ້ຍ ເວົ້າປານນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າແຂວງໃດຢູ່. ສຳນຽງແບບນີ້ຫັ້ນມີແຕ່ແຂວງດຽວ.
ບໍ່ ຖ້າເປັນຄົນໄທເພິ່ນອາດຊິບໍ່ຮູ້ກໍໄດ້ ແຕ່ສຳນຽງມັນ.
ອໍ ສຳນຽງໄທຈຳປາສັກເດີ.
ກ່ອນຊິລາພີ່ລານ້ອງເນາະ.
ຕິດກັບອຸບົນ.
ໂອ້ ສາວຈຳປາສັກເນາະ ງາມແທ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ໂອ້ ບໍ່ຢາກຊິເວົ້າ.
ມີຫຍັງຢາກຖາມຕໍ່ບໍ່ ອ້າຍແຈັບ? ນ້ອງຊິຈົບຄລິບແລ້ວເດ້.
ບໍ່ມີແຫຼະ ຄືສ່ຳນີ້ກໍຊື່ນໃຈແລ້ວ.
ກໍສຳລັບມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນສາວລາວຄົນໜຶ່ງທີ່ຢາກມາສຳຜັດເມືອງໄທ ຢາກມາເຫັນຄວາມຈະເລີນທີ່ແທ້ຈິງເປັນແບບໃດ ເພິ່ນວ່າ ກໍເພິ່ນ ບ່າວເຕພົນຈະເວົ້າຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢາກເຫັນຄວາມຈະເລີນ ບໍ່ຕ້ອງລໍເຖິງຊາດໜ້ານະ ເອົາຊາດນີ້ກໍໄດ້ ທີ່ປະເທດໄທມີຄຳຕອບພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ກໍສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂອບຄຸນສະຖານທີ່ງາມໆເນາະພີ່ນ້ອງ ສວນເບັນຈະກິຕິເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນເມືອງໄທທີ່ໃຫ້ແຮງງານລາວຫຼາຍໆຄົນລະ ທີ່ມາທຳມາຫາກິນ ທີ່ໃຫ້ໂອກາດພວກເຮົາເນາະ. ກໍສຳລັບມື້ນີ້ພວກເຮົາຫຼາຍໆຄົນກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ສາວແວວດາວ.
ສະບາຍດີ
ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະບາຍດີ.